สวัสดีครับเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาปลูกนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์พืชชนิดหนึ่งนะครับนี่ก็คือนะจิงจูฉ่ายนะครับพืชที่มีรสเย็นนะครับช่วยในการปรับสมดุลของร่างกายนะครับสรรพคุณเขาเยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะเขาจะเด่นในเรื่องของการฟอกเลือดนะแล้วก็บำรุงปอดนะแล้วก็มีสารที่ช่วย ยับยั้ง เซลล์มะเร็งด้วยนะครับ สำหรับวิธีการขยายพันธุ์นะการปลูกก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับจะเหมือนกันกับเราปลูกสะระแหน่นะครับโดยครั้งนี้ผมจะใช้เป็นนี่นะครับเป็น กิ่งนะที่ไม่ใหญ่มากนะครับ เราตัดออกมาจากกอเลยนะครับแล้วก็ใช้วิธีการนะนำไป ปักชำได้นะครับง่ายๆนะครับโดยการปักชำในถุงเพาะชำก่อนนะครับหรือเราจะเอาไปนะปลูกลงในกระถางใหญ่ๆเลยก็ได้นะครับนี่ผมจะเอามาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ลิบใบออกให้ เหลือประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็ เตรียมเอาไปปักชำได้เลยนะครับ พวกกิ่งแขนงต่างๆนะครับที่เขา ออกมานะเวลาไปสัมผัสกับ พื้นดินนะครับรากของเขาจะงอกทันทีเลยนะครับ ง่ายมากนะในการปลูก สำหรับดินที่ใช้ปลูกนะผมอยากให้ดินมีความร่วนนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาจะเติบโตได้ไวนะครับโดยการปักชำคำนี้ผมจะใช้เป็นนะถุงเพาะชำนะเล็กๆก่อนนะค่อยจะเอาลงไปปลูกในกระถางนะครับนี่ได้มาแบบนี้นะครับแบบนี้ก็สามารถ เอาชำได้เหมือนกันนะฮะ ดินในถุงเพาะชำที่ผมใช้นะจะเป็นดินหมักกับพวกใบไม้นะครับเราเอามาแล้วก็รดน้ำไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ นี่นะครับจิ้มลงไปเลยนะครับแบบนี้เลยไม่ได้มีพิธี อะไรมากมายครับจิ้มลงไป นะแบบนี้เลยนะครับสำหรับการ ขยายพันธุ์จิงจูฉ่ายของเรา การปลูกนะครับผมก็อยากให้ ใช้กระถางนะใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่าเราปลูกแล้วนะครับเขาจะ ขยายออกได้ไวมากนะครับไม่นานก็จะ เต็มกระถางเลยนะครับ ถ้าเราปลูกใส่กระถางเล็กๆนะนะแป๊บเดียวนะครับเราก็ต้องได้เปลี่ยนกระถางนะครับหรือย้ายที่ปลูกใหม่นะเพราะว่าเขาโตนะครับเราก็ ไปไวมาก นี่นะครับเราปักจิ้มลงไปให้มิดแบบนี้เลยนะครับให้มิดโคนแบบนี้เลยนะครับรากของเขาจะ ออกมา ข้างล่างนี้นะครับ แป๊บเดียวนะเขาก็จะ สามารถเอาไปปลูกได้นะครับ ครับเมื่อเรานำมาปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการรดน้ำให้เปียกชุ่มไปเลยนะครับ แล้วก็จะนำเขาเอาไปเก็บไว้ในร่มก่อนนะครับ เราจะยังไม่ให้เขาโดนแดดนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ใบของเขาจะเหี่ยวลงนะครับ แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เขาจะไม่ตายนะฮะหลังจากนี้ไม่นานเขาก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็จะ กลายเป็นต้นจิงจูฉ่ายให้เรานำไปปลูกต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตัวอย่างที่ผมได้ปักชำลงในถุงดำไปนะครับสองต้นนะตอนนี้เขาก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้คือที่ผมได้ทำการปักชำไปนะครับ ตอนนี้นี่ถุงนี้ก็ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะนำเอาไปปลูกได้แล้วนะครับ แล้วก็มีอีกถุงหนึ่งนะครับเขายังเล็กๆอยู่ เพราะว่าผมเพิ่งปักชำไปไม่นานนะครับ ใบเก่าของเขาจะร่วงทิ้งทั้งหมดนะครับ เริ่มจะ มีใบเล็กๆขึ้นมานะครับสำหรับอีกถุงหนึ่งนะครับ ทนมากนะครับ เขาไม่ตายง่ายๆนะ นี่ ดูครับนี่ นะครับ ผมก็ปักชำ ไปแล้วก็ใบเก่าเขาร่วงทิ้งแห้งไปนะฮะแล้วก็นี่ครับ เขาก็มีรากแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มจะ แข็งแรงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ในร่มไปก่อนนะครับ เมื่อได้ต้น ประมาณนี้นะผมก็จะนำไปปลูกนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ การรดน้ำเราต้องรดให้สม่ำเสมอด้วยนะครับ ช่วงนี้สังเกตดูหน้าดินนะอย่าให้แห้งเลยนะครับ เพราะว่าอากาศช่วงนี้ร้อนมากนะครับ โดยเฉพาะ เพื่อนๆคุณผู้ชมที่ปลูกไว้กลางแจ้งนะครับ ไม่มีผ้าพรางแสง ส่วนการบำรุงนะครับ สูตรของผมก็จะเป็นนี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เหมือนที่ผมทำทุกคลิปเลยก็คือน้ำหมัก มูลวัวนะที่ผมได้หมักไปก็นำมาผสมน้ำแล้วก็ ลดให้เขานะครับสามวันห้าวันลดครั้งหนึ่งนะครับ แต่น้ำเปล่านะผมลดทุกวันนะส่วนน้ำหมักมูลวัวผมจะผสมน้ำลด ห้าวันนะสามวันห้าวันก็จะลดครั้งหนึ่งนะครับ เท่านี้นะครับจิงจูฉ่ายของเราก็จะ มีใบที่เขียวงามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญปลอดสารพิษด้วยนะครับ สำหรับเมนูนะที่ใส่จิงจูฉ่ายนะเป็นประจำผมจะชอบนะครับ ใส่ในข้าวต้มนะแล้วก็เป็นต้มจืดนะสำหรับเพื่อนๆคุณผู้ชมที่รู้จักกันดีนะครับ ก็จะเป็นพวกต้มเลือดหมูนะครับ จะขึ้นชื่อมากนะครับในการใส่จิงจูฉ่ายนะครับ ส่วนข้าวต้มนะผมชอบมากเลยนะครับ กลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆนะไม่ฉุนมากนะครับ แต่สำหรับเมนูนะนำไปปั่นทำน้ำปั่นเนี่ยผมยังไม่เคยลองนะครับ ส่วนมากผมจะ ใส่เป็นพวกน้ำซุปพวกต้มนะซะมากกว่านะถ้าใครนะครับเคย ลองนะปั่นก็ลองคอมเมนต์นะครับบอกรสชาติกันด้วยนะครับ นี่นะครับก็คือวิธีปลูกวิธีขยายพันธุ์นะก็ง่ายๆนะครับเขาจะทนทานมากนะครับปลูกไว้กลางแจ้งนะครับกระถางสองกระถางนะผมไม่ได้ปลูกกระถางใหญ่เลยนะครับถ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมชอบนะครับก็ขยายเป็นกระถางใหญ่ๆไปเลยนะครับก็ได้เหมือนกันครับ สำหรับเพื่อนๆคุณผู้ชมนะที่ยังไม่มีก็ลองหามาปลูกดูนะครับก่อนอื่นต้องลองไปชิมดูก่อนนะถ้าใครยังไม่เคยลองนะครับก็ จะมีในเมนูพวกต้มเลือดหมูนะครับที่เขาขายตามร้านนะลองดูนะครับถ้าชื่นชอบก็ลองหามาปลูกดูนะครับเป็นสมุนไพรเย็นนะครับ อของดีมีประโยชน์มากมายนะครับลองเอามาปลูกไว้ที่สวนดูครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะให้ผมด้วยนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ